เอ๊ะ นั่นอะไรคะ รถหน้าตาแปลกๆ นี่ก็คือรถขายอาหาร หรือที่ชาวมะกันเขาเรียกกันว่า food truck นั่นเองค่ะ food truck หรือที่แปลตรงตัวว่ารถบรรทุกอาหารนั้น เป็นอีกหนึ่งรูปแบบใหม่ของการขายอาหารที่มาแรงอย่างมากในอเมริกา และกำลังได้รับความนิยมอย่างสูงในบ้านเราค่ะ ซึ่ง food truck ก็คือร้านอาหารเคลื่อนที่ แต่ไม่ใช่การ Delivery อาหารนะคะ และวันนี้เราก็มีเมนูยอดฮิตสำหรับคนใช้ชีวิตเร่งรีบ เพราะใช้เวลาในการทำไม่นาน ทานง่ายแถมอิ่มอร่อยอย่างเมนูเบอร์เกอร์มาแนะนำกันค่ะ อย่างร้านแรก On the Road ร้านนี้เขามีเบอร์เกอร์ให้สั่งมากมาย แต่ที่เด็ดที่สุดก็ต้องเป็นเมนูนี้เลยค่ะ Carbon Buns ซึ่งเป็นเบอร์เกอร์ที่มีเนื้อขนมปังสีดำ เสิร์ฟพร้อมเนื้อชิ้นใหญ่ วัตถุดิบคัดพิเศษ รับรองว่าชิ้นเดียวไม่เคยพอค่ะ หรือใครที่อยากจะลองอาหารเวียดนามสไตล์ food truck ก็แวะมาลองกันได้ที่ร้านบันหมี่บอย ซึ่งเขามีบันหมี่หรือแซนด์วิชเวียดนามที่คงรสชาติดั้งเดิมแท้ๆมาให้ลองกัน เช่น บันหมี่หมูกรอบ บันหมี่หมูเวียดนาม บันหมี่ไก่ตะไคร้
จุดเด่นของบันมีบอยนะคะ ก็คือเหมือนประมาณว่าเป็น grab and go ก็คือมาซื้อแล้วก็เหมือน take away ไปทานเนี้ยค่ะ ง่ายสำหรับคนสมัยนี้ที่มีชีวิตวุ่นวาย แล้วก็ที่แข่งกับเวลาตลอดเวลาค่ะ แล้วก็บันมีบอยก็เป็นเทรนด์ใหม่ที่โบตั้งใจที่อยากจะสร้างที่อยากจะแนะนำให้คนไทยได้รู้จักว่าแซนด์วิชเวียดนามเป็นยังไง รสชาติอร่อยยังไง แล้วก็น่าจะถูกปากคนไทยด้วยค่ะ
ใครอยากลองอาหารประจำชาติเวียดนามที่ทางร้านการันตีว่า ขนมปังทุกก้อนทำสดใหม่ กรอบนอกนุ่มใน แถมรับประกันรสชาติว่าอร่อยล้ำเกินใคร ลองแวะไปชิมกันได้ที่ร้านบันหมี่บอย
บันมีบอย
ส่วนใครที่ชอบกินเบอร์เกอร์ที่ใหญ่สะใจ เรียกได้ว่าเอาใจขาโหดคนรักเบอร์เกอร์แล้วก็ต้องร้านนี้เลยค่ะ Mother Trucker ที่จอดขายให้ลิ้มลองเบอร์เกอร์กันทุกวัน ตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นจนถึง 3 ทุ่มค่ะ
เสน่ห์ของ food truck ก็คือไปไหนก็ได้ คุณจะอาจเจอ food truck คันนี้ที่ไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องอยู่กับที่ตลอดเวลาครับ พอดีทำงานประจำแล้วเบื่อครับ ก็เลยมาเปิดเบอร์เกอร์กัน เพราะว่าชอบทานเบอร์เกอร์กันครับ เบอร์เกอร์ที่ทำทุกวันนี้ครับ คือทำวันต่อวัน อบใหม่ทำเองทุกอย่างเลยครับ ลูกค้าตอบรับดีเกินคาดครับผม happy เหมือนกันนะครับ feedback ดีครับ เจอปัญหาครับ เราจะไปขายที่ไหน เราจะไปจอดที่ไหนอะไรยังไง ฝากเพจด้วย Mother Trucker BKK ครับ เราอาจจะไม่ได้อยู่ที่นี่ตลอดเวลา เพราะว่าเราก็ไปที่นู่นที่นี่
Mother Trucker
Mother Trucker.
แหม น่ากินทุกร้านเลยใช่ไหมล่ะคะ แต่ขึ้นชื่อว่า food truck แน่นอนล่ะค่ะ ว่าจะต้องมีการเคลื่อนที่ แล้วก็อาจจะไม่ได้จอดขายในที่เดิมทุกวัน ถ้าคุณผู้ชมอยากจะไปลองชิมแล้วก็ลองเข้าไปติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook ของเขากันเลยนะคะ ว่าแต่ละวันเขาไปเสิร์ฟความอร่อยที่ไหนกันบ้าง และทั้งหมดที่เราแนะนำในวันนี้ก็คือสุดยอดเบอร์เกอร์ food truck ในกรุงเทพที่เขาว่ากันว่าอร่อย แต่จริงๆ แล้วอาหาร food truck ไม่ได้มีเพียงแค่เมนูเบอร์เกอร์เท่านั้นนะคะ ยังมีเมนูอาหารหลากหลายสไตล์หลากหลายเชื้อชาติให้ได้เลือกชิมกัน แล้วคุณล่ะคะ เคยลองอาหารที่เป็น food truck กันหรือยัง